สวัสดีค่ะ ดิฉันนภาวรรณโตสติค่ะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการจากสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านมาชมกับในส่วนของการพบการระบาดของโรคใบร่วงในยางพารานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่ 6 ตำบลหนองสโหนอำเภอเมืองตราดค่ะ เห็นแบบนี้นะคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะคุ้นชินในส่วนของฤดูแล้งนะคะ ที่ใบยางพาราจะร่วงเป็นปกติอยู่แล้วเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่ะณปัจจุบันเนี่ยในพื้นที่อำเภอเมืองตราด แล้วก็บางส่วนในจังหวัดตราดเนี่ยเราพบ การระบาดของโรคใบร่วงในยางพารานะคะ วันนี้ เราได้รับเกียรติจากท่านหัวหน้ากลุ่มอารักขาพืชค่ะ หัวหน้าสายชนเจริญพรนะคะ จะได้มาอธิบายให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับทราบข้อมูลนะคะว่าใบร่วงณปัจจุบันนี้นะคะ ที่ทุกท่านเห็นตามสวนยางทั่วไปเนี่ยไม่ใช่ใบร่วงธรรมดานะคะ พบกับหัวหน้าสายชนได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมสายชนเจริญพรหัวหน้ากลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดนะครับ วันนี้จะมาแนะนำ การดูลักษณะของโรคใบร่วงในยางพาราชนิดใหม่นะครับ เราสังเกตได้นะครับจาก ใบพืชนะครับ ใบยางพารานะครับ ตรงด้านหลังใบนะครับ เราจะเห็นเป็นจุด คล้ายๆน้ำร้อนลวกนะครับ เป็นลักษณะวงกลมนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 0.5 ถึง 3 เซนนะครับ ใหญ่ได้ถึง 3 เซนนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ แผลที่ตรงกับ จุดน้ำ ช้ำด้านหลังนะครับ เราจะเห็นเป็นจุดสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ ถ้าเป็นลักษณะที่เป็นใบ มากๆนะครับเขาจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ เราสังเกตได้ลักษณะอาการจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ให้เกษตรกรนะครับ ชาวสวนนะครับ หมั่นสำรวจนะครับ สวนยางพาราของท่านนะครับ ลักษณะของใบนะครับ ให้เดินเข้ามาดูในสวนนะครับ ดูลักษณะที่พื้นนะครับ ถ้าพบใบลักษณะแบบนี้นะครับ ให้แจ้งที่สำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านท่านครับผม
ค่ะรัตดาวันโตสิงห์นะคะ เกษตรอำเภอเมืองตราดค่ะ ก็อย่างที่น้องเขาเคยบอกไปนะคะ ถ้าอาการแบบนี้นะคะ เกษตรกรสามารถเข้าไปดูในสวนยางของตัวเองนะคะ แล้วก็ ไปดูว่าใบมันร่วงมากน้อยขนาดไหนนะคะ หากพบอาการอย่างที่หัวหน้ากลุ่มอารักขาแนะนำไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็ให้แจ้งข้อมูลได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนะคะ ฝากประชาสัมพันธ์นะคะหมั่นเข้าไปดูในสวนยางของตัวเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกคือโรคนี้มันเริ่มระบาดมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวถ้าเรารู้ก่อนเราจะมีหนทางแก้ไขได้ก่อนนะคะ ดังนั้นฝากพี่น้องเกษตรกรนะคะ เข้าไปสำรวจสวนยางพาราของเรานะคะ จะได้หาทางแก้ไขได้ทันนะคะ